คมนาคมดีเราจะประกาศศัตรูกับหลุมบ่อ บริษัทไหนจะเข้ามารับงานต้องรับมาตรฐานของเราให้ได้ ความหนาต้องเป๊ะห้ามลักไก่ ถนนสร้างแล้วต้องใช้ได้นานอย่างมีคุณภาพ
ต่อไปนี้สร้างถนนสามเดือนหกเดือนและถนนพังจะต้องไม่มีผู้รับเหมาที่จะเข้ามารับงานของอบจสงขลาจะต้องมารับมาตรฐานของนายกโป้ให้ได้ มาตรฐานนั้นเช่นความหนาต้องเป๊ะ ห้ามมีการลักไก่ โมเลกุลความหนาแน่นของถนนทุกส่วนไม่ว่าส่วนไหนไปตรวจพบจะต้องเป๊ะตามที่กำหนดเพราะฉะนั้นต่อไปถนนหลุมบ่อจะต้องไม่มีถนนของอบจจะต้องมาตรฐาน โซนที่มีถนนพังเยอะๆปัจจุบันผมยกตัวอย่างเช่นระโนดหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ถ้าเกิดปัญหาเจอถนนพังต่อไปนี้เราตั้งงบซ่อมไว้เลย จะไม่มีการรอคิวแล้วสามเดือนสี่เดือนกว่าจะคิวจะมาซ่อมจะต้องไม่มีพบพังที่ไหนถ้าเกิดว่ามันมีซ่อมทันทีครับและการรับบริษัท หรือเอกชนที่จะมารับเหมาต้องมีคุณธรรมซื่อสัตย์และรับเงื่อนไขที่เรากำหนดได้
ในยุคของนายกโป้ เครื่องจักรต้องมีประสิทธิภาพและพร้อมที่จะทำงานเวลาพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นขุดลอกคูคลองหรืออะไรต่างๆยามที่ท้องถิ่นหรือพี่น้องประชาชนขอมาเราต้องจัดให้มีพร้อมและมีคุณภาพด้วยครับ
ในยุคของผมบริษัทหรือเอกชนที่จะเข้ามารับงานปัจจุบันคุณคือธุรกิจเพื่อธุรกิจแต่ต่อไปถ้ามารับงานในยุคผมคุณต้องปรับเป็นธุรกิจเพื่อสังคมหรือ ซี เอส อาร์ ยามใดที่พี่น้องผมประสบอุทกภัยน้ำท่วมหรืออะไรต่างๆ คุณต้องมาดูแลพี่น้องชาวสงขลาเช่นถุงยังชีพหรืออะไรต่างๆต้องถึงไปคุณต้องดูแลสังคมด้วย
คมนาคมดียังมีโครงการดีๆอีกมากมายที่จะทำให้พี่น้องชาวสงขลาครับขอบคุณครับ